พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ 423
พ่อบ้านโจ ภาพที่ข้าได้เห็นเมื่อกี้มันแสดงให้เห็นว่าอาณาจักรแห่งนี้กำลังตกอยู่ในความวุ่นวายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีก พวกประชาชนต้องตกอยู่ในความเจ็บปวด ทนทุกข์ทรมาน แล้วก็อยู่อย่างน่าอนาถ ข้าอยากจะขอร้องท่านได้โปรดช่วยพวกเขาด้วย มีเพียงท่านแค่คนเดียวเท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนโชคชะตานี้ได้
<laughs> คนของตระกูลหยุนเนี่ยช่างแปลกจริงๆ เจ้ายอมเก็บเรื่องการแก้แค้นให้กับคนในตระกูลเอาไว้ก่อน และกลับเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นแทน ไม่ต้องห่วงไปหรอกน่า ตอนนี้เจ้าเป็นคนของข้าแล้ว ข้าจะช่วยเจ้าบรรลุความปรารถนาของเจ้า
ไม่นะ ได้โปรดทำเพื่อประชาชนเถอะ
ถึงแม้ว่าข้ารู้สึกอยากจะช่วยเหลือเจ้าก็จริง แต่ว่าข้าไม่ได้รู้สึกแบบนี้กับคนอื่นๆทั่วไปหรอกนะ งั้นตอนนี้ไหนเจ้าลองบอกมาหน่อยสิว่าเจ้าต้องการให้ข้าทำเพื่อใครกัน
เออเอออืม เพื่อข้า อืม
ดีมาก <laughs> ดูเหมือนว่าเจ้าคนพวกนี้ล้วนแต่เล็งเป้ามาที่ตระกูลหลัวของพวกเรานะ3 วันต่อมา นายน้อย ฮูเหลียนชัย นี่เจ้ารู้ถึงสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอาณาจักรเทียนอยู่แล้วอย่างนั้นเหรอ นายน้อย ทุกๆอย่างมันชัดเจนเลย ตอนนี้อาณาจักรเทียนอยู่เป็นอย่างที่ท่านรัฐมนตรีจูเก๋บอกจริงๆ อาณาจักรนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ แล้วสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นจากน้ำมือของคนเพียงคนเดียว และเขาเป็นคนเดียวกับคนที่หยุดพวกเราไว้ นั่นก็คือโจฟานนั่นเอง เขาเป็นคนที่จัดการได้ยากเลยทีเดียว โอ้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ จากที่ข้าได้สืบมาเมื่อ8 ปีที่แล้วไม่ได้มีตระกูลใหญ่ตระกูลที่8หรอกนะ แต่ว่ามีเพียงตระกูลชั้น3ที่โนเนมไร้ชื่อเสียงเท่านั้นเอง แต่ว่าภายใต้การนำของพ่อบ้านโจคนนั้นทำให้ตระกูลนี้พุ่งทะยานขึ้นอย่างหยุดไม่อยู่ เขาสังหารทุกๆคนที่เข้ามาขวางทางเขาไว้ แล้วก็ได้ไต่เต้าไปอยู่ตำแหน่งตระกูลใหญ่ตระกูลที่8แบบในทุกวันนี้ เขาเป็นผู้มีความสามารถที่หาได้ยาก รวมถึงมีปัญญาที่หลักแหลม แล้วก็มีพลังที่ไร้ขอบเขตอีกต่างหาก มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ด้วยนะครับ โหเหรียญชัย นี่เจ้าแน่ใจนะ ว่าเจ้าไม่ได้เข้าใจผิดไปเองนะ มันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงกัน ทำไมเขาถึงแข็งแกร่งมากมายขนาดนั้นกันล่ะ นี่เจ้าคิดจริงๆเหรอ ว่าข้าอยากจะเชื่อข่าวลือที่ดูเวอร์วังขนาดนั้นน่ะ นี่ข้าดูโง่ขนาดนั้นเลยหรือยังไง ทุกๆคนที่ข้าเจออยู่ที่ถนนในเมืองอ่ะ ทุกๆคนรู้เรื่องนี้ดีทำให้ข้าจำใจต้องเชื่อเรื่องนี้ด้วย นั่นคือสาเหตุว่าทำไม จูเก๋ฉางเฟิงถึงบอกให้พวกเราอยู่ห่างๆเขาไว้ เขาถือว่าเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่หลวงจริงๆ แต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นการดีที่สุด ถ้าเราทำตามคำแนะนำของเขา เขาจะเป็นจุดจบของพวกเรา ถ้าเกิดว่าพวกเราไม่จัดการเขาซะ แต่ว่าด้วยการที่พวกเรามีจำนวนเพียงแค่นี้ การที่จะจัดการเขาได้มันคงจะเป็นเรื่องยาก ถ้าเกิดเขามีความสามารถตามที่คนอื่นๆบอกมาจริงๆ พวกเราจำเป็นต้องมองภาพรวมที่ใหญ่กว่านะ อ๋อ นี่ท่านผู้บัญชาการหนุ่มไม่มั่นใจในฝีมือของผู้คุมหมาป่าทั้ง8อย่างพวกเราอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้พวกเราก็รู้สถานการณ์ต่างๆ ภายในอาณาจักรเทียนอยู่แล้ว ที่พวกเราต้องทำก็แค่ รอการเรียกตัวจากองค์จักรพรรดิเพียงเท่านั้น หูเรียนชัย เจ้ากลับไปทำหน้าที่สืบเรื่องราวต่อได้ แล้วก็รายงานทุกๆอย่างที่เจ้าพบเจอ รวมถึงแม้แต่ข่าวลือเล็กๆน้อยๆ คนอื่นๆที่เหลือแยกย้ายกันไปได้แล้ว ได้ครับ
ฮูเหลียนชัย รอเดี๋ยวก่อน
หา นายหญิงน้อย ให้ข้าช่วยอะไรท่านอย่างนั้นหรอ
ฮูเหลียนชัย วิชาพรางตัวของเจ้าเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่หายากในโลกใบนี้เลยนะ เจ้าสามารถพาพวกเราไปด้วยได้ไหม
นายหญิงน้อย นี่ท่าน ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าจะให้พูดตรงๆเหรอนะไอ้เพื่อนยาก พวกเราต้องการจะไปจัดการเจ้าเด็กที่หยิ่งผยองจองหองคนนั้นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรนะ เจ้าทำแบบนั้นไม่ได้นะ สมมุติว่าต่อให้ข่าวลือพวกนั้นมันเป็นเรื่องที่เวอร์วังเกินไปก็จริง แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะจัดการเขาได้นะ พวกเรายังไม่รู้ว่าเขาทำยังไงถึงไปอยู่ที่ตำแหน่งสูงขนาดนั้นได้ด้วยตัวของเขาเองคนเดียว ถ้าเกิดว่าพวกเราเคลื่อนไหวโดยพลการ โดยปราศจากคำแนะนำจากผู้ให้คำปรึกษาแห่งราชวงศ์แล้วก็นายน้อยเนี่ยมันจะมีผลต่อแผนการของพวกเรานะ และพวกเราคงจะรับผิดชอบเรื่องนั้นไม่ไหวหรอก เพราะงั้นข้าคงพาพวกท่านไปด้วยไม่ได้
งั้นพวกเราจะไม่สั่งหารเขาก็แล้วกัน พวกเราเพียงแค่สอนบทเรียนเล็กๆน้อยๆให้กับเขา ฮูเหลียนชัย เจ้าเองก็ได้ยินไม่ใช่หรอ เรื่องที่พี่ชายของข้าไม่มั่นใจในฝีมือของแปดผู้คุมหมาป่าอย่างพวกเจ้านะ พวกเราต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเขาคิดผิด และก็ลบล้างความอับอายครั้งนี้ในฐานะนักรบแห่งอาณาจักรชวนหลง
แล้วถ้าเกิดเจ้าเด็กนั่นแข็งแกร่งจริงๆ อย่างที่พวกคนเขาล่ำลือกันล่ะ
เจ้าอะเลิกพูดท่าอย่างงู้นท่าอย่างนี้ได้แล้ว ข่าวลือต่างๆมักจะเวอร์วังเกินจริงอยู่เสมอ แล้วเจ้าเคยเห็นผู้ที่แข็งแกร่งเวอร์วังขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กันหรอหืม การที่รับการจู่โจมของจอมยุทธสองคนที่อยู่ณจุดสูงสุดของระดับขั้นแตกฉาน ทั้งๆที่ตัวเองอยู่เพียงแค่ระดับแก่นสวรรค์ขั้นที่3เองอย่างนั้นหรอ นี่เขายังเป็นมนุษย์อยู่อย่างนั้นหรอหืม ซาลาฮาน ด้วยพลังภายในของเจ้า เจ้าอะอาศัยอยู่ร่วมกับพวกอสูรวิญญาณภายในภูเขาลึกจนเจ้ามีอายุถึง20 ปีเลยนี่นา แล้วเจ้าสามารถทำแบบนั้นได้ไหม เจ้าเชื่อจริงๆหรอว่าจะมีเรื่องบ้าๆแบบนั้นเกิดขึ้นบนโลกใบนี้น่ะหืม
ฮ่าฮ่านายหญิงน้อย ข้าไม่อยากคุยโม้โอ้อวดหรอกนะ แต่ว่าข้ายังไม่เคยเจอใครที่โดนการโจมตีจากข้าเข้าไปแล้ว แล้วจะรอดไปได้เลย ตอนที่ข้าฝึกฝนจนได้ไปอยู่ระดับขั้นแตกฉาน ข้าสามารถรับการจู่โจมของจอมยุทธที่อยู่ขั้นสูงสุดของระดับแตกฉาน สายฝึกกายาได้สบายๆเลย แต่ว่าถ้าเป็นสองคนแล้วก็มันก็จะยากยิ่งกว่านิดนึง และนี่คือสาเหตุว่าทำไมข้าถึงไม่เชื่อเรื่องที่หูเหรียญชัยพูด มันเป็นเหมือนกับเรื่องเล่าตำนานหรือว่าพวกนิยายเลยแน่
ใช่แล้ว ข้าเองก็เคยเจอเจ้าหมอนั่น ถึงแม้ว่าเขาจะฝึกวิชาเลื่อนขั้นได้เร็วก็เถอะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไร้เทียมทานนี่นา พวกเราก็แค่จะไปเปิดโปงตัวตนของเจ้าคนลวงโลกนี่ และแสดงให้เขาเห็นว่าอาณาจักรชวนหลงของพวกเราอ่ะแข็งแกร่งขนาดไหน แล้วยังไม่ต้องพูดถึงว่าเจ้าหมอนั่นทำตัวใจร้ายกับข้าในหุบเขาราชันอสูรด้วย เขายังขโมยของของข้าไปอีก แล้วข้าควรจะปล่อยเขาไปง่ายๆแบบนี้หรอ พวกเรานักรบแห่งอาณาจักรชวนหลงไม่ใช่พวกอ่อนแอนะ
อืม เฮ้ย ก็ได้ นายหญิงน้อย งั้นข้าจะพาพวกท่านไปด้วย
หืม โจฟาน เจ้าคอยข้าก่อนเถอะ
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ